สวัสดีค่ะ วันนี้ป๊าป๊าเขาเอายางมาบริจาคให้กับ ทางชายแดนที่ ต้องการ ยางรถยนต์เอาไปทำบังเกอร์นะคะ ขอเสียงตบมือให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ ป๊าป๊าก็เอายางมาจากบ้านพี่เบนบ้านลุงหล่อ ที่อยู่ข้างๆเขาก็ อยากจะช่วยเหลือคนที่อยู่ ตามชายแดนก็เลยเอายางมาบริจาค ก็จุดรับบริจาคก็อยู่แถวแถว หน้าวัดกลาง อำเภอพระประแดงก็ เชิญได้นะคะ พี่ๆแม่ๆทุกคน ตอนนี้ก็ยังรับบริจาคอยู่ก็มี บริจาคได้ทั้ง ลวดหนามหีบเพลงหรือว่าน้ำดื่มมาม่าปลากระป๋อง พวกอาหาร ข้าวสารแห้งอะไรก็บริจาคได้นะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าเขา อาสา นำส่งที่ จุดบริจาค ถ้าใครรัก ประเทศชาติก็เชิญได้นะคะรักประเทศชาตินะนี่ถึงกับชาติเลยนะไม่ใช่ว่าทำบุญแค่ วัดอย่างเดียวนี่ทำบุญถึงชาติเลยชาตินี้แหละ ชาติหน้าก็ เช่นกันเกิดมาก็ต้องอยู่แผ่นดินไทยเพราะเราคือคนไทย วันนี้เขมรมันทำอะไรกับประเทศไทยไว้พวกเราก็รู้ ไอ้ผู้นำของเขาฮุนเซนก็ นิสัยไม่ดี เวลาทะเลาะกับคนไทยหรือว่า เกิดสงครามมันชอบ ทำลายประชาชนมากกว่า ตอนนี้ไม่ต้องระแวงกันแล้วนะคะตอนนี้ คุณอุ๊งอิ๊ง นายก คนเก่าเราก็ ถูกเลิกปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้ก็จะอยู่ในรอยุบสภาก็เลือกตั้งใหม่ ตอนนี้เราก็ต้องเลือกคนดีๆเข้าไปบริหารนะคะ ก็ไม่รู้ว่า ใครจะ ได้เป็นนายกต่อไปก็อย่าลืมพรรค ประชาชนด้วยล่ะหนูก็ชอบพรรคประชาชนมีแต่คนรุ่นใหม่หน้าตาดีๆทั้งนั้นราคารูปหล่ออันนี้คือเจ้าหน้าที่ที่ดูแล กองอำนวยการหน้าวัดกลาง ป๊าป๊าก็ เอายางมาให้เพื่อ เป็นส่วนหนึ่งของประชาชนอาสาสมัครนำยางมาให้เพื่อมาทำบังเกอร์ เอาไว้ป้องกันพวก ลูกปืนจรวดระเบิดพวกนี้นะคะ เราทำได้เล็กๆน้อยๆก็แค่นี้ก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าท่านใดจะบริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม หรือว่าของกินอะไรให้กับ แนวหน้าของเราวันนี้ไม่รู้ว่า ทหารพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ที่รู้ว่าขาขาดไป7 คนแล้ว คุณเซนมันยังไม่เลิกวางระเบิดเลยนะคะไอ้บ้า วันนี้ก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง ในการช่วยเหลือนะคะ